นี่แหละคอยมาก โอ้ย
แม่หยัง
ยัดใส่กระดาษมาด้วยกับตลกเล่นก้อน
แม่หยังอีก
หัวหาแม่มึงเหรอ แม่มึงเอาผัวใหม่ตี
อุ้ยบักลามาแต่ใส่ลูก
ฮะ
มาแต่ใส่
ไม่กันหนองคายครับ
อยู่อำเภอไหนล่ะล่ะ
ฉันมีแล้ว
มึงไปเห็นอีหยังมา
ฮะ
ไปเห็นอีหยังมา
หนาว
หนาว เออกันสันมึงยืนอยู่นี่โดนๆ มึงซื้อมาจากไหนล่ะ
เชียร์ดี
ซื้อเอ็ดดี้
ครับ
อุ้ยซื้อนี่มันสิดังเลยล่ะ
ยังเที่ยวอีกนะ
โอ้ยมันเป็นแต่ว่าได้กินเขาไม่แต่เราบอกปอบเลย
เอาตัวรับเป็นอหย่างล่ะ
เป็น ยังไง โอมริมา
ฮะ
โอมริมา
โอ้ยปักผ้าเมื่อองคุลิมาน มึงจะอมปริมาณไปถามพ่อมึงกินตี มันบ่มีหรอกอมปริมาณนั่นน่ะองคุลิมาน
เออ ว่ารอดชีวิต
เมื่อไปกันนี่ก็คือจะไกลหน่อยแช่เข้าไปแต่บอกปอบมึง
เยี่ย
เช้าหัวนะ สิเว้ากะเว้าสิล้ำกะล้ำ เอาเป้าเว้าเป้าล้ำ ลงเลือดไหลเว้ย โอ้ยบ่ว่าผัดทีปัน
มึงว่ากูเป็นไผ
เอาแต่มึงยังโมโหจากเจ้าของมาสร้างกล้าถามกูเถอะ
กูขามาแล้ว999คน
ฮะ
มึงคนกี่พัน
มึงมามึงมาตายก่อนกูซะแล้ว
เดี๋ยวฟังหน้าฟังหลังสักก่อนแน่
มาขากูเท่
เขาเนี่ยองคุลิมานจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่
คอย
แมน
โอ้ยเป็น
ช่วยคอยโอดู
ฮะ
ช่วยคอยโอเนี่ย ช่วยกูโอเนี่ย
กระต่ายให้บอกปอบมึง หัวอีกแล้วเกิบกูได้บาทนี่ สิบ้าอย่างกู เฝ้าเรียนบอกเก๋มึงเฝ้าเรียนดูเก๋
กูหนาว
หนาวเนี่ยมันก็หนาวมือแรกหนาวควงหนาวคือ
บัวกูอยากพูดว่ากูได้บอกกูถอดเสื้อเนี่ย
มันก็เรียนตามบทตามมานั่นแหละ
เอานิ้วมา
ใช่
นิ้ว
นิ้ว
มา โอ้ชัดเจน
มันไม่ยังเลยลูกพี่
ควาย หัวเราะอีกแล้ว
เรียนบทสมบทสมไปเรียนที่นี่แหละไม่ต้องขอไปไงดอก ไม่ต้องขอไปไง
เข้าจ้า
นี่ก็จะไม่เห็นมันเมาดู
เนี่ย โอ้เอาจะสิละอันนี้แม่เจ้าภาพล่ะ แม่เจ้าภาพหมอคนหนึ่งรับหมอรับอ่อนแต่ มันรับเรื่องขุนแผน รับเรื่องเรียนน้ำโตเนี่ย โตเรียนเป็นตัวเองได้ปะเรียนเป็นตัวเองได้ปะไปบอกหมอนั่นเรียนอย่างนี้
เฮ้ยไป
ขอเสียงได้ครับ จะเป็นสุข
ไม่ยังระบาด
สแตกยากสแตกขาดเกิดเป็นปลาเก๋งกับว่ากินปลาคอกับว่ากินสกัด
บ่เบิ่งออกกัน
โอ้ยมาแต่ใส่ฮะนี่
อย่างพอ
ประกาศ มันมึง สารคามไปทางไหนบ้านนี้
อะไร
เอาตัวเป็นหยังล่ะ
ที่เขียวข้อง
เชี่ยวกล้อง
จ้า
เรื่องหยังล่ะ
ง่ากินปิง
อันนี้
ง่า
ยา
ง่าหนู
มาคุ้มแม่ยากินปิงกินเมื่อเดี๋ยว
นั่นคือปี
เอาล่ำไปสองคนมาหนึ่งสองเรียงแล้ว
ว่า
ไปแล้วหมอหนึ่งขุนแผน
สองเรื่องได้ป่ะ
หมอหนึ่งนั่นองคุลิมัน
ของคุยมา
ฉากนี่ออกมาก้าวตัวกันไหมล่ะเป็นที่เชี่ยวกล้องมันปะ
ว่า เป็นเขียวข้อง
ยากินปิงฉากต่อไปจะมาคุ้มมันกินปิง
ง่ายกินปิง อยากได้ไปต้องกินได้ไหม
แมนฉากต่อไปจะกิน
ได้เลยพอ
บอกสองคนนั่นแหละเด้อ
จ้า
อีปอบเอ้ยบอกไม่นะมาคุ้มกูกินเปียงไว้นี่แม่
รถหมายเลขทะเบียน3ใบไม้1910นะครับ1910ไปหารถด้วยนะครับน้องเฟรมธีรศักดิ์น่านภูศรี ประชาสัมพันธ์ไปใส่ผู้บัตรที่นี่ เอาน้องเฟรมนะครับน้องเฟรม เจ้าภาพเหรอ
พระจอดจัดมันจะใช้อีก
เขาจะได้ยังว่าพระจรจัด
นี่ดิ
พระธุดงค์
เล่มาเล่าจมยาย กายจากอาราม เพื่อตามหาคนหลักสื่อลาวดีหน่อย ใจพี่ยังแขนหอยน้ำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งคำกับบ่บรรลุใด เพราะใจอายห่วงแต่เธอ อีลีวดา
ลาวดี
อีลาวดี มึงลบมาอยู่นี่หรือมึงเป็น หัวหน้าที่สอมร้อนสอมก่อนเดือนหน้าที่เลยนี่บอกสุวัฒนะแม่มึงชอบนักชอบหนา
แม่งอย่างเยอะ เอาเท้า
กูนั่งหามึงไง
สต็อปอยู่เมา
อีลาวดี
แม่หยัง
เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
เจ้าลูก
เจ้าภาพ บ่มันอีลีลาวดี อันนี้มันหยังนี่
เอา เลวัด
อุ้ยบ่เป็นพ่อเชียร์หรอกพ่อเชียร์มาเป็นเลวัด
จะได้จังหวะสั่น
ถ้าเป็นไส้อิ๋วคืออยู่
ใช่คิวแก้วติกูพานน้ำหาพระไตรปิฎก
ปาดผู้ใดเขียนชิวให้นั่นน่ะ
นี่จะจับคิวพระจะกินเลย
ชิ วจะได้มาขึ้นโดนฟื้นเนี่ย
ก็
นี่ละก้อนอิฐหักเลย
ยืมไปเผาได้สั่นมันจะได้หนักยัง
โอ้ยอย่าไปหยิบแห้งปานนั้น
มึงเป็นอย่างที่เป็นสอมร่อมสอมปอมเป็นคนหลายกิน
ฟังแน่ฟังแน่เฮ้ยออกเส้นละพาเขาจะมาด้วย
พระ
เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
เอาว่าเป็นลาวดีตี
ก็เกี่ยวกันเลยตรงนี้
เอาหัวหน้าคือว่าให้ลำเลียงลาวดี
ลาวดีจะไหนเนี่ยหมอคนแรกมาหน่ะขุนแผนหมอที่สองน่ะองค์ปริมาณผู้ที่สามนี่เขียวก้อมยางกินปิ่งไม่เอา
องค์ปริมาณ ผู้ใดตั้งองค์ปริมาณ
มันบอก
โอ้โหเป็นลาวดีดอกพี่
บอกแต่ว่าล่ำเรื่องนี้ดีพอสองคนสามคนมามีแต่อาวุธเป็นตยานล่ำเรื่องนี้แหละ
มาลำเลียง
เรื่องธรรมะธรรมโมนี่แหละ
เรียกว่าไตรปิฎก
เจ้าเห็นอีลีลาวดีบอกเขาจะบอกมองแปลว
ไหน
นั่นอีอยู่บอกว่าใครมัน
อันนี้เห็นมันตั้งแต่เป็นสาวสมัยตัวนี้
ไว้บอกกูจะดูเขียนเขียว
เข้าประเด็นยังถืออาชีพอันนี้แหละนี่ร้อยเอ็ดเขาหากหมอว่านนี่
พ่อแม่ดอกเด็ก นะ
เรียกไปหาเหยียบขี่ท่าสายพุทธร่าง
งั้นกูไปแล้วนะ
ไปบอกทางผลนะพอเด้อรับ
แต่พระสงฆ์องค์เก่ามึงกับบละโบวิน โถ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  มือนี่ ข้อมึงต้องหลุดออกจากบาอีวันทอง โอ้ย สาวเนี่ย เดี๋ยวก็อยากขาคนแล้วก็อยากข้อหลุดจากมาเอานี่ มือนี่เป็นมือตายของมึง กูจะต้องตัดหัวมึงเพื่อสังเวยความชั่ว อีวันทอง
หยุด
บักปอบนี่ก็มันจะได้ไปใส่อยู่
เอาไปเลย
บักอมปริมาณ
เดี๋ยว มึงหยุด กูหนาว
กูเอาไหนใส่ให้แม่ว่ามึงหนาวกูก็เปิดไหนให้นี่แม่
ฟังลูกเออ
เอาดิก็มาบังให้ยังอันนี้ก็ได้
เศร้าเนี่ย เล่นดีๆเล่น
อย่า เอานิ้วมา
นี่คงจะเป็นของคุณสร้าง
หยุด เอานิ้วมา นิ้วอยู่ไหนนิ้ว
นิ้วคือใหญ่เถอะ
เร็วมาเร็วมา
มันบ่แม่นนิ้ว บ่แม่นนิ้ว
อีวันทองมันมาเป็นนิ้วกูอยู่นี่
อ่ะ
มึงอย่ามาสอแทรกเสแทรก
เอามาเลย
มึงต้องตายมึงต้องตาย
เอามัน เอามันเยี่ยมตี
มึงเป็นมันตายวันทอง
ตายสามบาท
เป็นยังไง มึงมากินดีบ้า ใช่ มึงเอาว่านิ้วมึงเสียวว่านิ้วมึงมาเอานิ้วสักวัน ประกบปริมาณ มึงเสียวว่านิ้ว
อย่านะฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
มึงเอามาอีกวันทอง พระ
ทำไม พระ
เป็นพระอีหลีบ่โต พระจะไหนจะเสียไม่ขึ้นทั้งหานหมอรับแบบนี้
จะเล่นปูน
โตเคยตายบ่บักละ
ตายสามเที่ยแล้ว พระเด้เนี่ยพระเด้เนี่ย
บ่เกี่ยว หมูหมานี่เล่นบ่เบิ่งกูเว้ย
อ้าววะ พ
เขา
อมึงเนี่ย
เอามาคือแต่บัดนี้
พระขาแยง
มันเป็นพระขาแยง
พระอย่าง
ไส้อยู่เป็นโปลิโอ เอามา
เอาก็เด็ก โอ๊ย มึงจะเห็นจังซี่ โอ้ยหากินซีนมึงเลยหาแดกด่า อุ้ย มึงกูอายคนละตี